สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผมตาครับ
ผมเกียร์ครับ
วันนี้เราสองคนเป็นตัวแทนมาจาก sec ที่
สองครับ กลุ่มสองครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ Presentation ที่ดีกันครับ
เอ่อการ Presentation ที่ดีนี่พี่ต้าหมายถึงยังไงครับผม
การ Presentation เนี่ยจริงๆแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเราทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องเตรียมตัวก็ได้ ไม่ต้องเตรียมสไลด์ก็ได้ ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดครับผม ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังที่จะคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำผิดครับ
ผิดนะครับ ผิดครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เราต้องทำกันนะครับ
ข้อที่หนึ่งครับ
การตรงต่อเวลาครับผม การตรงต่อเวลาเนี่ยนอกจากทำให้เรามีความรับผิดชอบแล้ว ยังเป็นการสร้าง first impression ที่ดีระหว่างผู้ present และผู้ฟังอีกด้วยครับ
คำว่าอะไรนะครับ
first impression ครับ ต่อไปข้อสองครับ
ข้อที่สองนะครับ การปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด เพื่อไม่ให้มีอะไรมาขัดจังหวะการ present ครับ ข้อที่สามครับ
แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย แบบนี้ ข้อสี่ครับ
พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นทำให้เกิดความน่าสนใจ
เอาแต่เสียงก็ได้ หน้าไม่ต้อง
โทษโทษ ข้อที่ห้าครับ
ไม่ดูสคริปต์บ่อยๆ หรือหันไปมองสไลด์ทำให้เราดูไม่มีความมั่นใจ
ไม่เท่ครับ
ข้อหกครับผม การใช้ท่าทางในการนำเสนอเพื่อเพิ่มความชัดเจนให้กับผู้ฟังครับ ข้อเจ็ด
เตรียมสื่อเสริมเพื่อเพิ่มความเข้าใจ ข้อที่แปด
ระหว่างการ present อาจมีการหิวน้ำ แต่ไม่ควรจะดื่มน้ำต่อหน้าผู้ชมแบบจะๆควรแอบๆดื่ม อ่ะ
ข้อเก้าครับ ในการ present ที่ดีควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามข้อสงสัย ด้วยนะจ๊ะ ข้อสิบครับ
มีความรู้ในเชิงลึก สามารถตอบคำถามผู้ฟังได้อย่างชัดเจนและครอบคลุมครับ ข้อสิบเอ็ด
ปล่อยให้ผู้ฟังอ่ะได้เบรกมั่ง เฮ้ยกินน้ำเถอะ
ไป
ข้อที่สิบสองครับ
การ present แบบกลุ่ม คนพูดและคนในทีมไม่ควรยืนรวมหรือซ้อนกัน ข้อสิบสาม
การนำเสนอแบบกลุ่มที่ดีควรมีการจัดลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจนว่าใครพูดก่อนหรือพูดหลัง อ่ะ
อ่ะ ฮะ ข้อที่สิบสี่ ในฐานะผู้ฟัง ต้องมีสมาธิกับการ present อย่าวอกแวก ข้อสุดท้ายข้อที่สิบห้า
เมื่อสิ้นสุดการ present ควรกล่าวคำขอบคุณและปรบมือ